สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ากับกางเกงแบดมินตันที่พี่อั้นใช้อยู่นะครับก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับก็เริ่มมาอย่างตัวแรกนะครับกับตัวนี้จ้ากับของยี่ห้อนะครับของ Aeroplane นะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะ199 บาทนะจ๊ะนี่จ้าให้ดูนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ด้านในก็อย่างเงี้ยคือ Aeroplane พูดตรงๆนะถ้าเทียบกับราคาไม่เกิน200อ่ะตัวนี้ก็ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับผ้า ลื่น ผ้านิ่มนะครับ แล้วก็ ขนาดความหนาของผ้าน่ะราคา199นะครับมันก็ได้หนาให้นี่แหละไม่ได้หนาอะไรมากนะครับ ก็แล้วก็ตรงนี้ที่พี่อั้นชอบอย่างนึงก็คือตรงนี้นะจ๊ะ นี่จ้าคือเกงแบดมินตันเนี่ยมันก็จะมีอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมมุมนี้ เห็นไหมครับถ้ากางเกง ทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เกงแบดมินตันเนี่ยมันต้องมีตรงนี้ไว้นะครับเผื่อเวลาสไลด์เนี่ยช่วยเรื่องการสไลด์นะครับก็โอเคนะครับไปผ้านิ่มผ้าอะไรเงี้ย ก็โอเคนะครับสมราคา199นะ <coughs> คราวนี้เราจะมาดูตัวนึงนะครับ กับของ <coughs> วิกเตอร์แล้วก็คอมปูเพี้ยนจำไม่ได้นะครับว่าเท่าไหร่แต่ว่าไม่เกิน300อ่ะสองตัวนี้นะครับราคา200กว่าบาทพอๆกันนะครับก็ตัวนี้นะครับของวิกเตอร์อ่ะให้ดูนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้จ้านะครับ แล้วก็ นะครับกางเกงแบดมินตันเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะครับปึ๊บตรงนี้เห็นไหม ที่มันเป็นรอยแยกนี้ออกมานะครับแต่ว่ามันสั้นกว่า Aeroplane นะครับ เนื้อผ้าคุณภาพผ้านะครับถ้าเกิดเทียบกับตัวเนี้ย <coughs> ตัวเนี้ยก็จะได้เนื้อผ้าที่มันมีความหนาขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยในระยะยาวเนี่ยไอ้วิกเตอร์เนี่ยก็จะใช้ได้ดีกว่า ของ Aeroplane นะครับ และคราวนี้เรามาดูในราคาที่ rate เท่ากันนะครับของคอมปูนะครับคอมปูอ่ะ <coughs> ตรงๆนะ ก็คือจะมีดีไซน์ที่สวยกว่าเขานะครับก็คือว่านี่จ้าตรงนี้มีเล่นลูกลายแดงขึ้นมานะครับแต่นะครับตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมด้านข้างเนี่ยเขาจะไม่มีรอยแยกนะครับไอ้ถ้าเกิดเป็นแบบของอะไร ยี่ห้ออื่นนะมันมีรอยแยกนะเพื่อเวลาเพิ่มเวลาสไลด์นะครับแต่ว่าในเรื่องของเนื้อผ้าเนี่ยมันก็จะดีกว่าของ Aeroplane นิดนึงนะครับ เนี่ย จับก็รู้เลยนี่ลื่นบางอันนี้ว่าลื่นเหมือนกันนะแต่ว่าจะหนากว่าหน่อยนึงนะครับก็เข้าใจนะครับของมันราคาสัมพันธ์ตามราคานะครับก็นี่มันแพงกว่า100คุณภาพก็ต้องดีกว่าคราวนี้เรามาดูยี่ห้อหนึ่งซึ่งเฮ้ยเพี้ยนค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับก็คือ VS นะครับเฮ้ย VS เนี่ยตัวเนี้ย330 บาท เฮ้ยแต่คุณภาพผ้าน่ะเหมือนกับ490หรือ550นะครับในบางยี่ห้อเลยอ่ะคุณภาพผ้านะครับเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีความหนานุ่มนะครับคือถ้าเกิดนะครับเป็นยี่ห้อแบบอะไรอ่ะ ที่ตรงนี้มีตรงนี้ในใจเห็นไหมนี่แบดมินตันนี่ต้องมีอย่างนี้นะครับกลางมาเนี้ย คือถ้าเกิดเทียบดังๆนะครับมันก็จะแบบบาง490หรือ550ได้นะเพื่อค่อนข้างที่จะดีนะ ของ <coughs> วิกเตอร์เนี่ยพี่อันซื้อในรุ่นเริ่มต้นมานะครับไอ้รุ่นละ500มีไหมก็มีนะแต่ว่าพี่อันอะไรใช้เริ่มต้นไปก่อนไงคราวนี้ เนี่ยที่ประทับใจที่สุดนะครับในทุกยี่ห้อที่เป็นบอกมาเลยก็คือกางเกงของ VS เนี่ย330 บาทแต่นะครับคุณภาพเท่ากับ490หรือ550ในบางยี่ห้อได้อะเฮ้ยมันมีความหนาที่แตกต่างกันนะแล้วเนื้อผ้าก็ดีด้วยเดี๋ยวพี่ได้ดูนะครับเทียบกับนะครับส่วนมากถ้าเกิดของราคา200ก็ไม่เกิน300นะอย่างนี้ของวิกเตอร์คุณดูกับตัวนี้ของคอมบุเนี่ยคุณดูเนื้อผ้าความหนาของอะไรเห็นไหม ไอเนี้ยราคา rate 200กว่าบาทเนี้ย <coughs> ไม่เกิน300คุณภาพผ้าจะประมาณขนาดนี้แต่แปลกอะถ้าเกิดคุณไปเล่นของ500นะคุณภาพผ้าเนี่ยมันจะอยู่ขนาดนี้นะครับแต่ VS เนี่ยเขาทำในราคา300กว่าบาทได้ไงไม่เกิน400อะซึ่งค่อนข้างเนี่ยประทับใจนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าแบรนด์ VS ถ้าเกิดใครรู้ประวัตินะเขาจะเป็นโรงงานที่ผลิตมาก่อนแล้วเขาก็หันมาทำแบรนด์ของเขาเองครับแต่นะครับ มันก็ได้ในเรื่องของคุณภาพเนื้อผ้านะจ๊ะ แต่ตรงเนี้ยมันยังธรรมดาอยู่นะครับไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นเส้นอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดคุณไปซื้อของราคา500นะไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนกับอะไรอันรัดที่มันดีกว่านะ อันนี้อันรัดก็ยังเหลือง <coughs> เหมือนกับพวก 200-300 อยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรจ้ะ มันก็ใช้ได้แบบตามปกติเหมือนกันไม่ซีเรียสมากนะครับเพียงแต่ว่าเฮ้ยคุณภาพผ้ามันไกลกว่าราคาเยอะแค่คุณภาพผ้ามันก็คุ้มเลยครับเพราะส่วนในเรื่องเนี้ยมันก็ไม่ค่อยเป็นไรหรอกเทียบกับของ200มันไม่ต่างกันแต่ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากไงนะครับแต่ว่าเฮ้ยประทับใจสุดก็คือของแบรนด์ VS นะครับแต่สำหรับคนที่ <coughs> เริ่มต้นอ่ะ คุณก็ใช้กับพวกคอมปูพวกแอโรเพนพวก อะไรไปอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้ของราคา 400-500 อ่ะ <coughs> 490 หรือ 590 ในราคาที่มันถูกลงอ่ะคุณก็มาเล่น VS นะครับก็คือพุ่งตรงเนี่ยประทับใจตัวนี้ <laughs> ไอ้ตัวนี้ที่สุดอ่ะไอ้พวกนี้ก็แบบว่ายัง ไม่ใช่ไม่ดีนะไอ้พวกนี้มันของสมราคานะก็คือว่าได้ค่อนข้างได้ตามราคาตามมาตรฐานอ่ะแต่นี่เฮ้ย ได้เกินราคาเนี่ยคุณดูเนื้อผ้านี่มันหนานุ่มกว่ากันเงี้ย จับแล้วรู้เลยอ่ะจับแล้วรู้เลยไอ้เนี่ย200กว่าบาทไม่หนาเท่านี้เลยแล้วก็ความลื่นอะไรเงี้ย ไม่ได้ไอ้เนี่ยยิ่ง199เนี่ยยิ่งบางครับ เนี่ย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับคลิปนี้นะครับใครชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า